สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อู๊ดเป็นต่อเซ็งบ้านราคาตั้งสิบล้านซ่อมไม่รู้กี่รอบฝนตกทีน้ำรั่วเป็นน้ำตกเหตุการณ์น้ำรั่วเพดานกลายเป็นปัญหาในช่วงฝนตกหนักทำเอาเจ้าของบ้านถึงกับหนักใจเมื่อดาราตลกอู๊ดเป็นต่อโพสต์คลิปแจ้งปัญหาน้ำรั่วซึมทำฝ้าเพดานเสียหายนะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เจ้าตัวเสียความรู้สึกหลังซื้อบ้านมาในราคาสิบกว่าล้านบาทแต่บ้านกลับมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมบ่อยครั้งทั้งๆที่เคยแจ้งปัญหาไปยังโครงการบ้านแล้วแต่ยังไม่ได้รับการรับผิดชอบแต่อย่างใดโดยอู๊ดเป็นต่อโพสต์คลิปวิดีโอสภาพบ้านฝนตกพร้อมเขียนแคปชั่นว่าบ้านราคาสิบกว่าล้านซ่อมไม่รู้กี่รอบพัดสอนเรียบวงพัดสอนเรียบวงแหวนรามอินทรานอกจากนี้ยังได้พูดเพิ่มเติมในคลิปว่าสวัสดีครับพี่น้องครับอู๊ดเป็นต่อฮะนี่บ้านผมเองที่ซื้อมาโคตรแพงเลยสิบกว่าล้านคุณดูโครงการที่เขาทำให้ผมนี่ไม่ใช่ครั้งเดียวหรือสองครั้งเป็นสิบรอบแล้วนะครับที่ประสานไปกับคนที่เขามีความรับผิดชอบตรงนี้แล้วเขาต้องรับผิดชอบตรงนี้การ service หลังการขายไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ผมจะพยายามใช้สติพูดนะคือถ้าจะให้ด่าผมมีแต่สัตว์เลี้ยงเยอะแยะไปหมดอันนี้เบาแล้วนะตอนที่ลงหนักๆเมื่อกี้นี้คือน้ำตกนางรองเลยนะพี่น้องฝากถึงเจ้าของโครงการด้วยนะครับโทรหาผมด้วยผมจะยังไม่พูดอะไรเยอะนะครับตอนนี้เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับถึงบ้านไปหาหมอมาปวดฟันถ้าเกิดผมยังไม่กลับตอนนี้ล่ะคิดดูมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะมันไม่ใช่แค่นี้มันคือเทลงมาเลยงานนี้เห็นแล้วมีสะดุ้งเราคนบันเทิงและชาวเน็ตถึงกับคอมเมนต์ว่าน้ำตกในบ้าน โอ เอ็ม จี ขอให้ซ่อมได้ไวๆนะคะอีกท่านบอกว่าเจอแบบนี้ใครก็เซ็งขอให้มีทางออกที่ดีที่สุดครับอีกท่านบอกว่าเห็นใจเลยอะสู้ๆค่ะพี่น้องเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ